มีผู้ร่วมเสวนากับผมสองท่านนะครับ ท่านแรกนี่ พี่ชวนคุณชวนนะครับ จากบริษัทอะไรนะครับ <laughs> ไม่ได้เตรียม
บริษัทอีซี่โซน ครับผม
อ่า Easy Zone นะครับ
ครับผม
อีกท่านเป็นน้องเดีย จากเดียแวร์อ่าใช่ไหมครับ อยู่ด้านหลัง อ้าวเริ่มที่พี่ชวนนะครับ พี่ชวนนี่ ทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ที่บริษัทแนะนำหน่อยครับ Product
ครับผมครับเอ่อขออนุญาตแนะนำบริษัทนะครับครับบริษัท อีซี่โซน ก็เอ่อก่อตั้งประมาณปีปีห้าสิบนะครับเป้าหมายหลักของเราก็คือทำเกี่ยวกับระบบ Authentication นะครับก็คือเป็นระบบเอ่อ Radius ที่โดยปกติก็คือระบบนี้จะใช้กับ ไอ เอส พี ที่เป็นส่วนใหญ่ครับทีนี้เราก็ มันเป็นช่วงที่ ถ้าปีห้าสิบมาเรื่อยๆเป็นช่วงที่ เอ ดี เอส แอล มันกำลังฮอตมันกำลังนิยมอะครับทีนี้เขาก็เอาเข้าโรงแรมเข้าอพาร์ตเมนต์ทีนี้มันก็ต้องมีระบบ Authentication เพื่อที่จะมาใช้พวกนี้ครับบริษัทก็จะพัฒนาระบบนี้แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆไปสู่ระบบ cloud แล้วก็ไปสู่ ไอ เอส พี ครับผม
อ่าเดี๋ยวครับ พูดไปตะกี้นี้เขาบอกทำ Radius อ่าทุกท่านที่นั่งอยู่นี้รู้จักไหมครับ มีใครรู้จัก Radius ไหมครับ มันจะลึกไปไหนครับ <laughs> ต้องเอาแบบง่ายๆ จริงๆของพี่ชวนที่ทำตอนนี้ให้บริการ ระบบเก็บเงินสำหรับ Access Point ที่ติดอยู่ในโรงแรม และท่านไปใช้บริการโรงแรม ถ้าเกิดโรงแรมไหนเน็ตไม่ฟรีหรือหอพักนะครับ อยากจะ ขายชั่วโมงเล่นเน็ตให้กับ ผู้ที่เช่าหออยู่นะครับ ก็เป็นระบบอย่างนี้ถูกต้องไหมครับอ่า นี่อธิบายหน่อยนะครับ แล้วมันเกี่ยวกับ Open Source ยังไงครับ นี่
เอ่อโดยโดยปกติ ขออนุญาตเรียกว่าระบบ Radius หรือระบบจัดการ Hotspot ดีกว่าครับคือ Open Source เนี่ยที่เราทำตอนนี้ก็คือจะมีตัวแกนหลัก ที่เป็นตัวเอาไว้จัดการ User ว่า User นี้หมดอายุหรือยังหรือว่า User นี้ใช้ความเร็วได้เท่าไหร่เนี่ยมันจะมีตัวแกนหลักเราจะเรียกว่าเป็น Open Source เรียกว่า Free Radius ครับผม
ก็คือเอา FreeRadius มา
ที่เอาไว้จัดการ ใช่ครับ
ต่อยอด
ใช่ครับเอามาต่อยอดครับผมว่า
พัฒนาเป็น web-based ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ ก็บวกกับ ระบบจัดการก็คือเป็น พี เอช พี แล้วก็จะมีระบบ Database ที่เป็น MySQL ครับผมแล้วก็จะมีเว็บเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเป็น Apache ทุกอย่างเป็น Open Source หมดครับใช่ครับ
เห็นว่าวันนี้มีซอฟต์แวร์มาทดลองใช้ฟรีด้วย
ครับผมก็รับแผ่น ซี ดี ได้ที่บูธนะครับผมมีซอฟต์แวร์ให้ใช้งานครับผม
แล้วใช้ฟรีอย่างนี้แล้วแล้วเดี๋ยวจะได้อะไรครับ
ก็ตัวนี้เป็น trial ครับ เก้าสิบ
เป็น trial version นะครับ
day ครับผม
เก้าสิบ วัน ใครอยากลองไปลองดูหน้าตาก่อนนะครับว่า
ครับผมครับ
ระบบเขาเป็นยังไง ถ้าเกิดท่านเป็นเจ้าของหอพักหรือมีลูกค้างั้นไปลองดูนะครับ แล้วก็ออก account ให้กับ user ไปใช้ครับ จะเก็บตังค์จะกำหนดโควต้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ อ่า นะครับ ขออนุญาตมาทางน้องเดียบ้าง น้องเดียแนะนำตัวเองและบริษัทหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ ผมมาจากบริษัท เดียแวร์ ซิสเต็ม นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนอื่น ฮัลโหล
คุณพูดเสียงดังเขาเลยตัดเสียงคุณเลย
แบตหมดเลยครับ ฮัลโหลครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอถามทุกท่านหน่อยครับ เคยไหมครับที่แบบว่า อยากทำซอฟต์แวร์บนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ เขียนซอฟต์แวร์แต่ไม่ใช่บนคอมพิวเตอร์ ผมนึกภาพนะครับ อย่างเช่นเรามีหอพัก เราอยากจะเก็บค่าน้ำค่าไฟของทุกห้อง แล้วนำขึ้นระบบคลาวด์แล้วมาดูบนโทรศัพท์มือถือ อยากจะเอาซอฟต์แวร์ openSource ไปช่วยตรงนั้น ถามว่าเราจะมี solution อย่างไรครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ วันนี้ครับเราก็มีแพลตฟอร์มมานำเสนอ ก็คือเจ้าตัวนี้ที่ทุกคนคงเห็นแล้วล่ะ ก็ขออนุญาตยืนหน่อยนะครับ เพราะว่าคนพูดก็ตัวเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกัน ก็บอร์ดเนี่ยครับคือบอร์ดมันชื่อว่า Raspberry Pi Raspberry ก็คือผลไม้นะครับ Pi ก็คือไอ ตัวขนมพายอะครับ บอร์ด Raspberry Pi ถ้าเกิดแปลภาษาง่ายๆเนี่ยมันก็คือตัวคอมพิวเตอร์จิ๋ว ดังนั้นหมายความว่าเราสามารถพัฒนำมันไปใช้ในการพัฒนาอุปกรณ์ ที่ทดแทนคอมพิวเตอร์ในงานเฉพาะด้านได้ นึกออกใช่ไหมครับ อย่างเช่นระบบเก็บค่าน้ำค่าไฟที่ผมบอกเมื่อกี้เราสามารถนำตัวอย่างเงี้ยไปพัฒนาได้เลยในราคาที่ต้นทุนไม่เกินตัวละ สองพัน บาท แต่ค่าซอฟต์แวร์กับค่าแรงคนไม่เกี่ยวนะครับ อ่า อย่างนี้เป็นต้น
ไหนครับไหนครับมันเป็นคอมพิวเตอร์ยังไงครับลองอธิบายหน่อยครับ
อ่า มันเป็นคอมพิวเตอร์อย่างไงนะครับ เราเห็นเจ้าบอร์ดเขียวๆนี้ใช่ไหมครับ คอมพิวเตอร์ปกติเราซื้อเมนบอร์ดมานะครับ มันจะต้องมีอะไรบ้างครับ หนึ่งคือ ซี พี ยู ถูกไหมครับ ตัวนี้มันก็มี ซี พี ยู เหมือนกัน ตัวสีดำๆที่อยู่ตรงกลางบอร์ดนะครับ มันก็คือ ซี พี ยู แล้วก็มีแรม แรมนะครับจะรวมอยู่กับ ซี พี ยู ในตัว แล้วก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้ไว้ต่อจอได้ครับ แต่เราเลือกจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แล้วก็เมาส์ ที่เสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดยู
อ่าด้านหลังมี ยูเอส
เอส บี
ยู เอส บี port สี่พอร์ต
อ่ายู เอส บี พอร์ตมีสี่พอร์ตครับ
มีพอร์ตแลนด้วย
ใช่ครับ มีพอร์ตแลนด้วย
แล้วมันลงระบบปฏิบัติการอะไรครับ
อ่า ระบบปฏิบัติการบนตัวนี้ใช้ Linux ครับ ก็ตอนนี้ตัวที่นิยมสุดก็จะเป็น base จาก Debian
แล้วผมไปเสียบฮาร์ดดิสก์ยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้ไม่มีฮาร์ดดิสก์ครับ วิธีการคือการจะลงระบบปฏิบัติการให้มันเนี่ย เราจะลงบน micro เอส ดี card แทนฮาร์ดดิสก์
เหมือนกับที่ใช้ในกล้องถ่ายรูป
ใช่ครับ พอลง micro เอส ดี card เสร็จปุ๊บ เสียบบอร์ด Raspberry Pi แล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลย ดังนั้นการติดตั้งจะง่ายจะง่ายกว่าการลงระบบปฏิบัติการบน คอมพิวเตอร์อีก ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครเคยใช้ Linux Ubuntu นะครับก็จะใช้ตัวนี้ได้เลยคุ้นเคยกัน
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าต้องหัดเล่น command line บ้างแต่มันมีกราฟิกนะครับใช่ไหมลงเสร็จจะได้ graphic mode เลยมี
มีกราฟิกด้วยครับ
web browser ด้วยนะครับก็สามารถไปทำงานอื่นๆได้ก็ให้นึกคล้ายๆกับพวกแท็บเล็ตอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
นะครับอ่าแต่กี้นี้หลายคนพูดถึงหอพักผมวันนี้แนะนำไฟข้างหลังมัน ถ้าลองหันหลังไปดูนะครับผมเสกคาถาให้ดูหลอดไฟที่วางอยู่นั้นจะติดขึ้นทันทีเลย นี่ท่านดูครับหลอดไฟติดครับ ผมติดได้หลายดวงนะครับตอนนี้ อ่าปิดได้ด้วยครับ ติดแล้วปิดมันก็ได้ครับนี่ ไม่ได้เสกคาถาครับทำมาตอนนี้โปรโมทให้เขานิดหน่อยของพี่ป้อมบริษัทอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ผมจำได้แต่ชื่อเล่น อ่า Soft Power Group นะครับเป็น Home Automation อันหนึ่งก็ control อุปกรณ์ในบ้านผ่านแอปพลิเคชันนะครับอย่างที่ผมกดเปิดไฟ อ่าครับไฟติดข้างหลัง จริงๆมีปลั๊กไฟอื่นด้วยนะครับสามารถ จัดการเป็น smart home อ่าเป็น ไอ พี Home นะครับก็เป็น concept หนึ่ง โอเคกลับมาที่พี่ชวนมาก พี่ชวนทำอยู่ในวงการ Open Source นี่นานแค่ไหนแล้ว
เอ่อถ้านับจริงๆเนี่ยประมาณสักสิบปีอะครับผมตอนแรกๆก็คือจะพัฒนา web programming ซะเป็นส่วนมากครับคือถ้าพูดจริงผมเริ่มจาก Database Apartment
ครับ
ก็ก็คือเริ่มพัฒนาจาก Database Apartment แล้วก็มีลูกค้า
พวกเก็บค่าเช่าเหรอครับ
เอ่อจะเป็น จะเป็นในกลุ่มของเอ่อ ที่อยู่อพาร์ตเมนต์จะเป็นส่วนมากครับผมที่เวลารวบรวมฐานข้อมูลอพาร์ตเมนต์เวลานักศึกษาหรือคนทำงานต้องการข้อมูลอพาร์ตเมนต์เขาก็จะมา search ข้อมูลเป็นแบบนี้มาส่วนมากครับ
อ๋อแล้วแล้วตอนนี้ที่ทำรายได้เรามาจากไหนครับ
ก็ จากการโฆษณาครับจากการโฆษณาเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วที่ทำแบบนี้ครับแล้วก็พัฒนามาเป็นซอฟต์แวร์ hotspot ตามความต้องการของลูกค้าครับ
ครับผมแล้วปัจจุบันนี้ยังเขียนโค้ดอยู่ด้วยไหมครับ
ก็จะมีบางส่วนแล้วก็จะมีโปรแกรมเมอร์ช่วยเขียนผมจะดูในภาพรวมเฉยๆครับผมใช่ครับ
อ่ะน้องเดียครับ น้องเดียเป็นไงบ้างตอนนี้ตอนนี้ยังเขียนโค้ดอยู่
ก็จริงๆจากผมนะครับ ผมก็เริ่มมาจากเป็น เป็น Linux kernel developer ครับ ก็เป็นคนเขียน driver ใน Linux ก่อนใช่ครับ
ทำ kernel มาก่อนครับ
ใช่ครับ ก็ทำมาประมาณ ห้า ปี แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานของ device driver บน embedded ก็อย่างที่เห็นพวก Raspberry Pi พวกอุปกรณ์เล็กๆ พวกเนี้ยครับ ก็จะงานทำงานมาทางด้านนั้น
อืม
ก็จะเป็นภาษา C ล้วนๆเลยครับ
แสดงว่าฝีมือดีมากนะครับ ก็จริงๆแล้วในงานกลุ่มของเรานะครับก็ยังมีบูธน้องๆอีกบูธหนึ่งด้วยผมไม่ได้แนะนำเป็น Qubit Soft นะครับน้องเขาให้บริการซอฟต์แวร์ฟรีอยู่ตอนนี้นะครับทำ อะไรนะ Trace Traceability ไปดูเอาเองนะครับข้างหลังเขาจะดู supply chain ครับย้อนหลังเลยนะครับอย่างเช่น ซี พี เนี่ยผลิตจะรู้เลยว่าเอ้ยไก่มันมาจากฟาร์มไหน track มาได้ตลอดจนกระทั่งถึงถึง ทางตั้งแต่ต้นน้ำไปจนปลายน้ำนะครับ บริการฟรีนะครับผ่าน web-based นะครับทีนี้มี มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากอยากแชร์ส่วนตัวนะครับบางทีบางทีการลงทุนในการทำซอฟต์แวร์เนี่ย บางทีเราจะต้องมอง มองว่าเอ๊ะลงแล้วมันมันได้ return ยังไง ครั้งหนึ่งสมัยที่ผม เรียนปริญญาโท ผ ไม่นานมากครับ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ สมัยนั้นเนี่ย เราก็มานั่ง นั่งมองกันว่า สมัยนั้นมันมีมันมี Pocket พี ซี เครื่องปาล์มครับ ไม่นานหรอกนะครับ มีปาล์มอยู่ <laughs> มีปาล์มก็มีคนที่เริ่มมาคิดว่าเราจะเอาปาล์มมาเก็บเงินในร้านอาหารเหมือนอย่างที่ทุกวันนี้ตามร้านอาหารก็ใช้กันเยอะแยะว่ามารับออเดอร์มาอะไรพวกนี้ ยุคนั้นก็นั่งคิดกัน โอ้ปาล์มเครื่องสองหมื่นซื้อสาขาละสิบเครื่องลงเซิร์ฟเวอร์อีกจ้างเขียนซอฟต์แวร์อีกสามแสนสี่แสนห้าแสนมันจะคุ้มทุนไหม ที่เราจะเอามาใช้นะครับ ก็เกิดคำถามตรงนั้น อยู่ในวิชาเรียนเลยปริญญาโทแล้วคิดมันก็ไม่น่าจะคุ้มทุนนะ จุดที่มาไขข้อข้องใจของผมนะครับ อยู่วันหนึ่งผมไปฟังงานสัมมนา แล้วเผอิญวันนั้นโชคดีมากเลยเขาเชิญเจ้าของ เอ็ม เค มาร่วมงานสัมมนาไอทีเจ้าของ เอ็ม เค ไม่ไม่ค่อยจะออกงานเท่าไหร่ครับ แต่ว่าวันนั้น ท่านมาออกงานนะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า ทำไม เอ็ม เค ถึงเป็นผมผมถือว่า เอ็ม เค เป็นผู้บุกเบิกนะครับในการใช้ Pocket พี ซี พวกนี้นะครับ ก็ เอ็ม เค มาเล่าให้ฟังว่าก็ทำแบบนี้แหละ ก็เครื่องนึงสองหมื่นใช่ไหมสิบเครื่องสองแสนซื้อเซิร์ฟเวอร์อะไรอีกนิดหน่อย ลงทุนเขียนซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์อย่างเดียวก็สามแสนละมี thermal printer อยู่ในครัวอยู่ในแคชเชียร์นะครับ จ้างทำซอฟต์แวร์อีกส่วนหนึ่งอาจจะหมดไปครึ่งล้านหรือเกินกว่านั้น ถามว่ามันคุ้มทุนยังไง ถ้าเล่าให้ฟังอย่างนี้ท่านบอกว่าสาขาหนึ่งเนี่ยมีคนอยู่ประมาณสามสิบกว่าคนสาขาใหญ่ๆนะครับเปลี่ยนกะกันนะครับ อ่า อ่า ปกติเนี่ยถ้าจดเนี่ยต้องมี copy เอา copy ไปวางที่แคชเชียร์ copy ส่งที่ครัวอะไรพวกนี้ พอเปลี่ยนมาใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับที่อยู่บน handheld device พวกนี้เนี่ยสามารถลดคนที่เดินไปเดินมาตรงนี้ได้สองคน ได้สองคน สองคนนี้มีต้นทุน เดือนหนึ่งเนี่ยจ่ายอยู่หมื่นกว่าบาทเกือบหมื่นห้า เขาอาจจะจ้างไม่ถึงนะครับ แต่ต้องมียูนิฟอร์มมีอย่างอื่น มีต้นทุนอย่างอื่น ประมาณนั้นหมื่นห้าสองคนสามหมื่นครับ สิบเดือนสามแสนแล้วครับ อ่านึกออกไหมครับสิบเดือนสามแสนแล้ว แล้ว สิ่งที่เขาได้เพิ่มขึ้นมาคือความไวและความถูกถูกต้องบางทีมันเขียนไม่ดี แล้วคนอ่านก็อ่านผิดเสิร์ฟอาหารผิดอย่างเดินไปเดินมาทะเลาะกับลูกค้าก็เสียอารมณ์นะครับพอตอนนี้เนี่ยกดปุ๊บมันไปปริ้นที่ครัวเลย thermal printer print ออกทันทีตัดไปเสิร์ฟเลยนะครับ ไม่ต้องเดินไปเดินมารวดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย return มันกลับมาแต่มันทยอยกลับมา มันจะไม่คืนออกมาเป็นก้อนทันที ซึ่งเรา เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่อยากให้เห็นว่า เวลาที่เราลงทุนกับพวกนี้เนี่ยมันมันเก็บคืนระยะยาว นะครับ อะไรพวกนี้ เห็นพี่ชวนขยับไมค์สงสัยว่าอยากจะมีอะไรจะแชร์หรือเปล่า อ่ะเอาสักหน่อยครับ
ครับผมเอ่อโดยปกตินี่ก็คือสมมติว่าทำเป็น Open Source ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ต้องคิดเรื่องการตลาดว่าเราจะ จะ หมายถึงว่าเราจะหารายได้หรือว่าเหมือนที่ทางพิธีกรแนะนำว่าคือสิ่งที่เราจะได้กลับมาครับ แต่ว่าคือจริงๆแล้วเราเนี่ยซึ่งการตลาดของผมส่วนมากก็คือจะเป็นการขาย ขายฮาร์ดแวร์ แล้วก็จะมีแถมส่วนของซอฟต์แวร์เข้าไปครับซึ่ง ซึ่งซึ่งเราต้องแนะนำให้ลูกค้ารู้จักในส่วนของซอฟต์แวร์เราก่อน เพื่อที่จะให้เขาคุ้นเคยและก็ใช้ซอฟต์แวร์ของเราอะครับผมแล้วก็เมื่อลูกค้าคุ้นเคยแล้วลูกค้ามั่นใจ ลูกค้าก็จะเข้ามาใช้ซอฟต์แวร์ในส่วนนี้ของเราครับเหมือนบริษัทที่ทางบริษัท Pro ไอ ที ครับที่ที่ก็คือเหมือนการเช่าซอฟต์แวร์ครับว่าคือต่อไปผมคิดว่าการตลาดซอฟต์แวร์ เขาจะไม่ขายเป็นเป็น license อีกแล้วเขาจะเป็นให้เช่าถึงถึงขั้นการให้ฟรี ผมสงสัยว่าทำไม Google ไม่ขายทำไม Facebook ไม่ขายคือเขาจะ หารายได้จากการโฆษณา และเป็นส่วนมากในอนาคตนะครับคิดแบบนี้ครับ
ครับ เป็นเป็น service model ครับจะทำบริการเหมือนกับค่าโทรศัพท์เก็บตามที่ใช้จริงหรืออะไรพวกนี้ครับมีคนเห็นโฆษณาเท่าไหร่ว่ากันอย่างนั้นอ่าก็เป็นอีกโมเดลหนึ่ง น้องเดียมีอะไรแชร์หรือเปล่าครับ
ก็มีเรื่องจะฝาก
ผมเห็นมีโบรชัวร์มีอบรม
ใช่นะครับ
ฟรีนะครับ Raspberry Pi
ก็สำหรับตัวบอร์ดที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ช่วงนี้พอดีเรามีโครงการได้รับสนับสนุนจาก sipa ก็คือเป็นโครงการอบรม Raspberry Pi ฟรี ค่าเรียนฟรีครับ อาหารกลางวันฟรี แต่ว่ามีเงื่อนไขว่า ผู้เข้าอบรมจะต้องจัดซื้อบอร์ด Raspberry Pi ตัวโมเดล B บวกก็คือตัวรุ่นล่าสุดเลย ขายไม่ค่อยได้ไม่ได้กำไรเลยครับ ก็คือซื้อไปแล้วก็ได้สิทธิ์ในการอบรมฟรี ใครสนใจก็ไปที่บูธข้างหลังครับ แล้วก็รับ
ขายอยู่เท่าไหร่ครับบอกเลยครับขายอยู่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่พันหกร้อยบาทครับ
วันนี้ก็มีของมาด้วยนะครับมีมีสินค้ามาด้วยนะครับ
มีของมาด้วยครับส่วนหนึ่งเผื่อบางท่านสนใจ ก็คือรับโบรชัวร์ไปศึกษาดูก่อนได้ครับ
เพราะว่าถ้าท่านไม่ซื้อเนี่ยท่านก็จะไม่ไม่มีอะไรมาเรียน
ใช่ครับ
ต้องซื้อนะครับไม่แพงนะครับผมซื้อมารุ่นก่อนหน้านี้พันสามพันสี่ยังไม่ได้เรียนฟรีเลยครับ
<laughs>
นะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมพวกผมพูดกันอยู่สามคนเดี๋ยวไม่มัน ผมให้โอกาสทุกท่านได้ถามคำถามบ้างนี่ เดี๋ยวให้น้องเดียไปส่งไมค์ให้ครับให้ ใช้วิทยากรเดินครับ <laughs> มีคำถามไหมครับจริงๆถามเรื่องอื่นก็ได้นะครับคือจริงๆเนี่ยผมเนี่ย ก็ก็ไม่รู้ทุกเรื่องครับเพียงแต่ว่าผมอาจจะแนะนำได้ว่าเอ๊ะถ้าเรื่องแบบนี้ท่านควรจะถามใครต่อไปใน openSource ผมในใน openSource เรามีกลุ่มที่ทำงานกันอยู่เยอะนะครับก็มีทุกด้าน มีคำถามไหมครับเชิญนะครับ หรือจะถามวิทยากรท่านก่อนก่อนหน้าก็ได้นะครับเราอยู่กันเองเล็กๆมีไหมครับ คำถามหมดแล้ว ผมแสดงว่าทุกคนเข้าใจดีนะครับวันนี้ในการอบรม <laughs> โอเค พี่เก่งมีอะไรจะแชร์ไหมครับนี่ ผมของผมส่วนตัวนะครับผมฝากไว้นิดนึงผมทำโครงการชื่อคอมพิวเตอร์มือสองเพื่อน้องในชนบทนะครับ search บน Google จะเจออยู่ลิงก์แรกเลยแต่ต้องพิมพ์ให้เต็มนะครับคอมพิวเตอร์มือสองเพื่อน้องในชนบทนะครับมี Facebook Fanpage อยู่นะครับเราเอาเครื่องคอมพิวเตอร์เก่าที่เราไม่ใช้แล้วไปบริจาคให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนนะครับโดยมากจะเป็นโรงเรียนประถมที่ห่างไกลสเปคนี่เราจัดไปแรมห้าร้อยสิบสองกับฮาร์ดดิสก์แปดจิกนะครับ แปดจิกนะครับถ้าฟังไม่ผิดสิบจิกก็ได้ครับก็เราส่งอย่างนั้นอยู่นะครับซึ่งคิดว่าท่านคงไม่ใช้อยู่แล้วมีใครยังใช้เครื่องคอมพิวเตอร์แรมห้าร้อยสิบสองไหมครับฮาร์ดดิสก์สิบจิก thumb drive ยังใหญ่กว่าเลยอะไรทำนองนั้นนะครับเชื่อไหมครับมีโรงเรียนที่เขาไม่มีเครื่องพวกนี้อยู่ระดับประถมแล้วเขาไม่ได้แท็บเล็ตด้วยนะครับตามนอกเมืองเนี่ยแหละครับผมเคยไปที่แก้งคอที่ชัยภูมิเคยไปให้ไว้ก็ได้ใช้ประโยชน์เราลง Linux ที่ชื่อว่า Edubuntu นะครับไปให้เขาให้เขาหัดเล่นเขาใช้งานกันได้นะครับเขาไม่รู้หรอกว่าเครื่องช้าเพราะว่าเขาไม่เคยจับเครื่องมาก่อนก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้นก็อยากเชิญชวนนะครับท่านทำเองก็ได้เอาไอเดียนี้ไปแล้วก็ลองไปทำดูเป็น ซี อาร์ เอ็ม ให้กับบริษัทหรือเป็นหน่วยงานทำถ้าเป็นอาจารย์ก็พาเด็กไปจัดกิจกรรมออกค่ายอะไรพวกนี้นะครับ พันกันน่าจะดีก็ถ้าไม่มีคำถามผมคืนไมค์ให้คุณพิธีกรสุดสวยของเราสักหน่อยอ๋อครับ
โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ